ครับผู้ชมทางบ้านครับเรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับและผมเป้พีระยุทธนะครับเรามาไขเรื่องราวของโอเมก้านะครับน้ำมันชนิดต่างๆนะครับที่พี่หมอบอกว่าเราควรจะบริโภคอะไรต่อเพิ่มเติมนะครับเพื่อไปลดสัดส่วนที่มันไม่ดีให้มัน
ใช่
balance ขึ้นครับพี่หมอเชิญครับ
เออ อ่ะก่อนที่จะไปถึงตรงนู้นนี่นะครับเรามาพูดถึงว่าภาวะปัจจุบันที่เราไม่ได้สนใจในเรื่องของกรดไขมันกันเนี่ยนะครับนะแล้วเราก็บริโภคกรดไขมันชนิดดีที่น้อยเกินไปเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ากรดไขมันชนิดดีเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในอาหารที่เรากินประจำนะแล้วเรากลับกินอาหารที่เรากินประจำกับมีกรดไขมันชนิดที่ไม่ดีจะส่งผลอย่างไรต่อสุขภาพนะครับนะ อันที่หนึ่งกรดไขมันชนิดเลวอันนี้ต้องรู้จักเอาไว้เลยนะเขาเรียกกรดไขมันชนิด trans fat นะ trans fat คืออะไร trans fat คือกรดไขมันที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นเพื่ออุตสาหกรรมอาหารนะเพื่อให้อาหารได้อยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ากรดไขมันตามธรรมชาติเนี่ยก็คืออย่างเช่นมันหรืออะโวคาโดหรืออัลมอนด์นะหรือเมล็ดอะไรทั้งหลายเนี่ยถั่วเธออะไรทั้งหลายเนี่ยพวกนี้เนี่ยเป็นพืชธรรมชาติที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเยอะกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวเนี่ยโครงสร้างของมันเนี่ยไม่เหมาะกับการอยู่ในอุณหภูมิปกตินะซึ่งมันจะถูกเขาเรียกว่าถูกออกซิเจนเนี่ย
อืม อืม
เขาเรียกว่าทำให้มันเหม็นหืนนะ
ครับ
ทำปฏิกิริยาเกิดออกซิเดชันนะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกนี้มันจะไม่ค่อยเสถียรเมื่อเราเก็บเอาไว้นานๆดังนั้นในอุตสาหกรรมอาหารก็ต้องดัดแปลงรูปร่างโมเลกุลอาหารตรงนี้โดยใส่ไฮโดรเจนเข้าไปเขาเรียก hydrogenated fat หรือบิดให้มันจาก คดคดงองอเมื่อกี้ให้มันตรงขึ้นทำให้มันเป็นขัดกรดไขมันชนิด trans fat ซึ่งกรดไขมันชนิดทรานส์นี้เนี่ยทำให้อุตสาหกรรมอาหารอยู่ได้แต่ผลปรากฏว่าเจ้า trans fat เนี่ยเมื่อบริโภคไปเรื่อยๆเราพบว่ามันทำให้เพิ่ม LDL เพิ่มไตรกลีเซอไรด์เพิ่มกรดไลโปโปรตีนชนิดเลวที่เกาะหลอดเลือดนะลด LDL ที่เป็นตัวปกป้องหลอดเลือดหัวใจเกล็ดเลือดเกาะกลุ่มมากขึ้นเพิ่มปัจจัยเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจยับยั้งการสร้างกรดไขมันที่ดี DHA นะผนังเซลล์เกิดการรั่วซึมสารพิษเข้าสู่เซลล์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
อือฮึ
ซึ่งกรดไขมัน trans fat เนี่ยนะครับนะเราพบว่ามักจะพบอยู่ในน้ำมันพืช
อืม
6% พบอยู่ในมาการีนมาการีนนี่คือเนยเทียมนะเพราะฉะนั้นเนยแท้เนี่ยโอเคแต่ถ้าเนยเทียมนี่เป็นกรดไขมัน trans fat เกือบ 58% นะบางทีเขาจะเขียนชื่อว่า hydro เนี่ยเราดูอย่างนี้นี่นะ nutritional fact นี่เวลาดูนะ fat 13% เป็น saturated fat หรือทานเป็น trans fat 2 กรัม 25%
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วการบริโภคแบบนี้เยอะๆคืออาหารที่ผ่านการแปรรูปใส่หีบใส่ห่อมีการเขียนบรรจุไว้ข้างๆอย่างนี้ส่วนใหญ่ไขมันพวกนี้เป็น trans fat ซึ่งอันตรายต่อสุขภาพทั้งสิ้นนะครับนอกจากนี้แล้วการกินแป้งและน้ำตาลมากเกินไปก็จะทำให้เกิดการขาดสารอาหารที่ช่วยในการสร้าง ไบโอตินสังกะสีวิตามิน B12 ซึ่ง น้ำแป้งและน้ำตาลขาวๆเนี่ยเวลาเผาผลาญพลังงานต้องใช้ สารอาหารพวกนี้พอไม่ใช้พวกนี้เนี่ย การนำไปสร้างกรดไขมันที่จำเป็นก็เกิดน้อยลงนะครับนะรวมไปถึงคาร์นิทีนเนี่ยเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งซึ่งช่วยในการนำกรดไขมันไปใช้ในการเผาผลาญก็จะเกิดการไม่เผาผลาญความเครียดเหล้าบุหรี่แอลกอฮอล์ทั้งหลายการดูดซึมลำไส้ที่มีปัญหา
อืม
leaky gut ลำไส้รั่วที่เราเคยเล่าให้ฟังนะเป็นเบาหวานอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่เราพบได้ว่าทำให้เกิดปัญหานะกรดไขมันเกิด
อืม ครับ
ไม่เพียงพอ
ครับ
นะดังนั้นพยายามหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเมื่อสักครู่แล้ว บริโภคกรดไขมันที่จำเป็นมากยิ่งขึ้นโอเมก้า 3 ที่เราเล่าให้ฟังนะ
ครับ
ซึ่งในโอเมก้า 3 ก็จะพบอยู่ในพวก เขาเรียกว่าปลาทะเลอย่างที่เราพูดไปแล้วถ้าไม่กินปลาทะเลก็ไป flaxseed ก็ไม่ได้กินอยู่แล้ว flaxseed เนาะ
อืม
ดังนั้นก็อาจจะกินเป็นพวกอาหารเสริม
ครับ
แล้วเพราะว่ากลุ่มโอเมก้า 3 จะช่วยในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจป้องกันหลอดเลือดหัวใจนะ
อืม อืม
ชาวญี่ปุ่นที่กินปลาทะเลเยอะโรคหลอดเลือดหัวใจอัตราเสี่ยงก็น้อยลง
ก็จะได้หายไป
เมดิเตอร์เรเนียนที่กินโอเมก้า 9 น้ำ
เออ
มัน olive น้ำมันมะกอกก็พบว่าช่วยในเรื่องของป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจได้ดีมากยิ่งขึ้นนะจะ
ครับ
ไตรกลีเซอไรด์และคอเลสเตอรอลนะครับนะมันก็ที่สูงขึ้นก็จะช่วยลดลงนะครับนะความดันโลหิตสูงซึมเศร้า
อืม
ข้อเสื่อมข้ออักเสบการเสื่อมการอักเสบอย่างที่บอกแล้วกรดไขมันมีฤทธิ์เกี่ยวกับการอักเสบของร่างกายด้วย
อืม
นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของข้ออักเสบผิวหนังอักเสบมีการใช้โอเมก้า 3 เดี๋ยวนี้มีโลชั่นมีครีมบางตัวนะมีโอเมก้า 3 ด้วยนะ
อืม
เพื่อต่อต้านการอักเสบของร่างกาย
มีคำถามเพิ่มเอ๊ะบางคนเขาเป็นสิวแล้วเขากินโอเมกา3มันช่วยต้านการอักเสบไหม
ได้ระดับหนึ่งแต่เราพบว่าพวกนี้เนี่ยนะครับ กินก็ดีกว่าไม่กินแต่ไม่ได้เห็นผลชัดเจนเพราะว่าต้นเหตุของสิวจริงๆต้องไปถูกแก้ไขด้วย
ครับ อ๋อโอเค
นะ ผื่นสะเก็ดเงิน psoriasis อะไรพวกอย่างนี้นะครับนะ
โอ้โฮ
โรคแพ้ภูมิตัวเอง autoimmune ทั้งหลายนะครับเราก็พบว่าการให้โอเมก้า
Autoimmune อา
3 ก็ได้ประโยชน์ด้วยนะลำไส้อักเสบผิวหนังอักเสบข้ออักเสบเมื่อกี้นะเอ็กซีมาผื่นแพ้อะไรพวกนี้นะครับนี่คือ
ครับ ครับ โอ้น่าสงสารนะ
เกิดจากการอักเสบหรือการเสียสมดุลของสารสื่อการอักเสบหรือพรอสตาแกลนดินของร่างกายนะครับเส้นประสาทเสื่อม
อะฮะ อืม
นะชาตามปลายมือปลายเท้าเบาหวานนะครับ
อืม
ลำไส้ เขาเรียกว่าลำไส้แปรปรวน irritable bowel syndrome นะปวดท้องถ่ายบ่อยกินปุ๊บแล้วต้องถ่ายทันทีอะไรอย่างนี้นะ
อืม ครับ
เกี่ยวกับความจำเพราะว่ากรดไขมันมีบทบาทที่สำคัญเกี่ยวกับการสร้างเซลล์สมองเซลล์ดวงตาอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วนะครับนะเพราะมันจะช่วยชะลอการเสื่อมของ
อืม
พวกเซลล์สมองเซลล์ประสาทด้วยนะ
Cancer Colon Cancer
นอกจากนี้แล้วก็พบว่ามีการใช้ในการป้องกันหรือรักษาเกี่ยวกับมะเร็งเต้านม
ครับ
มะเร็งลำไส้มะเร็งปอดมะเร็งผิวหนังมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยนะเห็นไหมโอเมก้า
อื ม
3 มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้ว
เออ
สิ่งหนึ่งความรู้ในเรื่องของกรดไขมันอันนี้ ไม่ใช่ว่าลดแต่ไขมันอย่างเดียว
อืม
ลดไขมันในที่นี้ลดไขมันชนิดเลว
ครับ
ไขมันชนิดเลวมีอะไรบ้าง
โอ้ก็พวก อิ่มตัวทั้งหลายอะ
อิ่มตัวของมันของทอดโอเมก้า 6 ก็ไม่เอาด้วยนะ
ครับ
ถั่วเหลืองน้ำมันจากถั่วเหลืองอะไรพวกนี้บริโภคให้น้อยลง
อา ครับ
นะครับนะแล้วก็กรดไขมัน trans fat
อืม
ก็คือไขมันที่ผ่านการแปรรูปในอุตสาหกรรมอาหารทั้งหลาย
พวกเบเกอรีนะอย่างเงี้ย
มาการีนลืมบอกอีกอันหนึ่งครีมเทียม
อะไรอะ โอ้เห็นไหมผู้ชมทางบ้านมันมีหลายพ็อยนต์
ครีมเทียมที่ใส่กาแฟกันเนี่ยผง
เออ
เนี่ยนะคู่กับกาแฟเนี่ยนะพวกนี้เนี่ยเป็น trans fat ด้วยเช่นเดียวกัน
พวก 3 in 1 นี่มีส่วนผสมแน่เลย เอ
3 in 1 บางทีเนี่ยมาเราไม่รู้นะเฮ้ยมันดูไม่ใช่เป็นไขมันนะ
อ 3 in 1 นะ เออ
แล้วก็พวกแป้งและน้ำตาลพวกนี้เปลี่ยนเป็นไขมันได้แล้วนอกจากนี้แล้วยังป้องกันการสร้างกรดไขมันอิ่มตัวที่จำเป็นด้วยนี่คือข้อสรุปนะแล้วนอกจากนี้ก็บริโภคกรดไขมันอิ่มตัวที่จำเป็นด้วย
ครับ อืม
นะได้แก่พวกกลุ่มปลาทะเลนะ flaxseed oil blackcurrant เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วนะหรือกินเป็นอาหารเสริมก็ได้แล้วก็พวก
อืม สะดวกดี
น้ำมันมะกอกนะประเด็นอยู่ตรงที่ว่าน้ำมันกลุ่มนี้ไม่ควรเอาไปโดนความร้อนดังนั้นควรจะกินสดๆดิบๆปลาทะเลต้องกินปลาดิบๆหรืออย่างเก่งก็นึ่งมะนาว
อืม อืม
บีบมะนาวลงไปนิดนึงนึ่งต้มนะ
ไม่ต้องไปทอดนะ
ตุ๋นไม่เอา
เออห้ามทอด
ทอดไม่เอา บาร์บีคิวกรดไขมันพวกนี้ไม่ได้ประโยชน์ได้แค่โปรตีนเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมีความรู้ในแง่นี้ให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
อืม นะ พูดถึงว่ามันหาทานไม่ยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้านอาหารญี่ปุ่นก็เยอะ
ใช่
มีปลาแซลมอนนะราดมะนาวแล้วก็มะนาวบีบนะแล้วก็มีปลาแซลมอนนึ่งโอ้เยอะแยะ
ใช่ เออ ใช่แต่สเต็กปลาแซลมอนไม่ได้อะไรนะ
ง่ายๆฮะ
สเต็กปลาแซลมอนไม่ได้โอเมก้า3นะ
ก็มันไปทอดไง
มันสูญสลายหมดแล้ว
ใช่ครับก็เลือกบริโภคนะครับเพราะว่าเป็น option หนึ่งนะครับที่เราจะดูแลสุขภาพของเราให้ลดภาวะการอักเสบแบบยั่งยืนไม่ใช่ใครอื่นนะครับถ้าเราไม่เลือกที่จะบริโภคนะพี่หมอมาศ
อืม
ถ้าเราไม่คิดที่จะวางแผนก็ไม่ได้สามารถที่จะตอบโจทย์ได้
อืม
เพราะว่าบางครั้งคนเราพอเราเริ่มโตขึ้น
อืม
นะครับก็คิดว่าอ่ะเราตัดสินใจเองเราเลือกที่จะบริโภคเองเราวางแผนตัวเองเราก็ลืมมองไปไงว่า
อืม อืม อืม
พอเราปล่อยปละละเลยไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เซลล์เราก็เสื่อมไปเรื่อยๆ
อืม
พี่หมอเคยบอกว่าแค่เรานอนเนี่ยนะเวลาที่เรานอนบางคนบอกโอ้ได้พักผ่อนแต่จริงๆแล้วก็คือการเสื่อมของเซลล์เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ทำให้เราแค่แบบสบายเฉยแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีการหายใจการหายใจก็คือการเผาผลาญเซลล์ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่คิดจะดูแลเลยเนี่ยอย่าเลยนะครับก็ทำลายเซลล์มันไปเรื่อยๆเนาะคุ้มไหมเนี่ย
อืม ใช่ถูกต้อง
ไม่คุ้มเลยถ้าเกิดใครไม่อยากแก่ไม่อยากเสื่อมไม่อยากโทรมปฏิบัติตนนะครับเพื่อจะลดภาวะอาการอักเสบของเซลล์ดีกว่าเดี๋ยวไปเบรกครับเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าครับกับ Anti Aging by หมอมาศและเป้ครับ
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ ศาสตร์แห่งการดูแลรักษาสุขภาพแนวใหม่ ที่กำลังมาแรงในขณะนี้ กลุ่มวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพสำหรับผู้ที่จบปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต รับจำนวนรุ่นละ 15 คน
จริงๆแล้วเนี่ย เริ่มแรกเลยจะไม่ได้ตั้งใจมาเรียนทางด้านนี้แต่คือ อยากเรียนปริญญาโทสักใบหนึ่งแล้วเราไป
อือฮึ
search ดูเฮ้ยศาสตร์นี้กำลังมาแรง
อืม
นะคะเราก็เลยอ่ะลอง
นะ เฮ้ย
มันใช่อ่ะมันคือตัวเราเลยเพราะว่าทุกวันนี้เวลาทำงานถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่โรงพยาบาลเห็นยำเนี่ยจะเห็นยำ ทำงานมานานมาก แต่ว่าหน้ายังเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าเวลาเราเรียนเนี่ยเราเอาวิชาความรู้ที่เราได้มาเนี่ยมาใช้กับตัวเองก่อนเริ่มแรกนะคะแล้วเวลาคนอื่นเขาเห็นเนี่ยเขาก็เชื่อมั่น
เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนของทุกปี ติดต่อสอบถามที่ 081-818-9937 02-578-0040 และ 02-907-0248